มาหยอดพิมพ์พวงมาลัยกันค่ะ แล้วก็ดอกแก้วแสนสวยของเรานะคะ พิมพ์จะเริ่มด้วยการใช้สีเหลืองค่ะทำเป็นเกสรของดอกแก้วก่อนนะ หยอดลงไปแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยเดี๋ยวพิมพ์จะเพิ่มสีสันให้เขาหน่อยนะคะ พิมพ์จะนำสีเขียวมาหยอดลงไปแบบนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้เพื่อนจ๋าไม่ต้องทำเหมือนพิมพ์ก็ได้ค่ะ เพราะว่าตัวพวงมาลัยเนี่ยแค่เราเทน้ำวุ้นสีขาวล้วนๆลงไปเขาก็สวยแล้วค่ะ เพียงแต่ว่าพิมพ์ต้องการจะเพิ่มสีสันให้เขานิดนึงนะคะ ก็เลยถือโอกาสทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนจ๋าดูไปด้วย เดี๋ยวเราจะใช้สีชมพูของวุ้นบ้านครูพิมพ์นะคะ หยอดในส่วนของตัวดอกกุหลาบ หรือว่าในส่วนของอุบะของพวงมาลัยนะคะ จับเขาตะแคงในองศานี้ค่ะ แล้วก็หยอดลงไปตรงๆแบบนี้ก่อนนะ พิมพ์จะใช้ dropper มาเป็นตัวช่วยในการบีบหยอดน้ำวุ้นนะคะ บีบหยอดลงไปแบบนี้ค่ะ ให้น้ำวุ้นแทรกเข้าไปทั่วทุกซอกกลีบนะคะ กลีบดอกเราจะได้สวยนะ หลังจากนั้นก็นำน้ำวุ้นสีชมพูหยอดลงไปในดอกแก้วของเราค่ะ สีก็จะได้เข้ากันนะ แต่งแต้มสีสันให้ตัวพวงมาลัยอีกนิดค่ะ พิมพ์ก็จะนำสีชมพูหยอดลงไปในช่องเล็กๆ แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปเมื่อช่วงต้นคลิปนะคะ เป็นเพียงการเพิ่มเติมสีสันเข้าไปเท่านั้นเอง ถ้าเพื่อนจ๋ารู้สึกว่าตรงนี้ทำให้งานล่าช้าหรือว่าเสียเวลาเนี่ยก็ไม่ต้องทำตามพิมพ์ค่ะ หรือถ้าเพื่อนจ๋ามีไอเดียอื่นๆนะคะ ในการหยอดแต่งแต้มสีสันลงไปก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำกันไปทีละด้านนะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวพอน้ำวุ้นเซ็ตตัวเรียบร้อยพิมพ์ก็จะหยอดอีกด้านหนึ่งเหมือนกันค่ะนำเขาไปวางตะแคงไว้ก่อนนะคะ รอเขาเซ็ตตัวสักเล็กน้อยนะคะ
หยิบจับอุปกรณ์เสริมมาช่วยได้ค่ะ
วางมือจากตรงนั้นก็มาต่อตรงนี้เลยค่ะ วุ้นเริ่มเซ็ตตัวนะ ผิวหน้าตึงๆแล้วก็มาหยอดน้ำวุ้นเพิ่มลงไปค่ะ ในตัวดอกตรงนี้ ให้เพื่อนจ๋าสังเกตลวดลายของพิมพ์นะคะ ว่าตรงไหนควรเป็นสีอะไร อย่าให้สีชมพูไปเปรอะเปื้อนในส่วนของดอกรักนะ เราจะหยอดลงไปแค่ส่วนของดอกกุหลาบค่ะ กลับมาที่ส่วนของพวงมาลัยกันต่อ เราก็จะนำอีกด้านหนึ่งมาหยอดเหมือนเดิมเลยค่ะ หยอดลงไปแบบนี้นะคะ อันนี้สีชมพูที่พิมพ์ใช้ค่อนข้างอ่อนไปนิดนึงนะ และดูสีเขียวสิ ใช้ซะเข้มปึ๊ดเลย ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้พิมพ์จะทำไปช้าๆนะคะ เพราะว่าตั้งใจจะให้เพื่อนจ๋าได้เห็นการทำงานของพิมพ์นะ อาจจะดูน่าเบื่อไปสักนิดนึง แต่นี่คือความตั้งใจที่พิมพ์มีให้ค่ะ เผื่อใครชอบและอยากทำตามนะคะ จะได้ทำตามได้ง่าย ๆ นะ กลับมาหยอดในส่วนของอุบะให้เรียบร้อยนะคะ พิมพ์ก็จะหันอีกด้านหนึ่งทุกคน คือพิมพ์ก็ไม่มั่นใจว่าท่านอื่นทำยังไงกันนะคะ แต่ว่าพิมพ์ทำแบบนี้ล่ะค่ะ และก็ทำขายมาหลายปีในหลายเทศกาลแล้วค่ะ ซึ่งวิธีการหยอดในส่วนของอุบะพวงมาลัยเนี่ยพิมพ์จะมีอยู่ด้วยกัน 2 วิธีนะคะ ก็เดี๋ยวในคลิปหน้าพิมพ์จะมาหยอดให้ดูอีกแบบนึงนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วพิมพ์จะทำแบบนี้เลยค่ะ ยิ่งเวลาในช่วงเทศกาลวันแม่นะ พิมพ์ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดประมาณเป็น 10 ชุดอะค่ะ พิมพ์ก็จะนำเขามาเรียงแถวตะแคงซ้ายตะแคงขวา กันอย่างเป็นระเบียบเลยทุกคนทำไปพร้อมๆกันทีละ10 พวงได้เลยนะคะ พอเขาเริ่มเซ็ตตัว ผิวหน้าเริ่มตึงๆ เราก็จับเขาตะแคงไปอีกด้านหนึ่งได้นะทุกคน เรื่องเลอะเทอะนะมีบ้างค่ะ เล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องปกตินะ
เก็บรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ เพื่อความสบายใจของคนทำนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปสู่ขั้นตอนต่อไปกันเลยเนาะ เราจะนำน้ำวุ้นสีขาวมาเทลงไปทั้งในส่วนของตัวพวงมาลัยแล้วก็ตัวอุบะนะคะ เวลาเทน้ำวุ้นลงไปนะคะ พิมแนะนำเพื่อนจ๋าเลยว่าให้ค่อยๆเทแบบช้าๆคือทุกคนอาจจะดูว่าโอ้โหคุณพิมพ์ทำไมต้องช้าขนาดนั้น คือเพื่อนจ๋าซอกหลืบของตัวดอกมะลิ หรือว่าตัวพิมพ์พวงมาลัยเนี่ยค่ะ เขาจะมีอยู่เยอะมากๆเลยนะ ถ้าเพื่อนจ๋าเทเร็วก็จะเกิดฟองอากาศในจุดนั้นได้ ทีนี้พอเกิดฟองอากาศหรือว่าช่องว่างของอากาศปุ๊บแล้วเนี่ย ก็จะทำให้พวงมาลัยของเราเน่ะว้าวๆแหวงๆค่ะ เนี่ยโดยเฉพาะในส่วนของซอกดอกรักนะทุกคนค่อยๆเทนะคะ เทช้าๆนะ เรื่องสำคัญอีกอย่างเลยคือเพื่อนจ๋าอย่าใช้น้ำวุ้นที่ร้อนจัดในการเทพวงมาลัยนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวพอวุ้นแยกชั้นในงานพวงมาลัยแล้วจะตลกมากๆเลยล่ะค่ะ เก็บรายละเอียดในส่วนของพิมพ์ดอกรักกันนะคะ น้ำวุ้นตรงไหนที่ไหลเกินออกมาเราก็ตัดออกนะ ไม่งั้นเดี๋ยวพอหยอดตัวใบลงไปแล้วจะไม่สวย ใช้สีเขียวของวุ้นบ้านครูพิมพ์นะคะ จะให้สีเขียวที่สดใสมากๆเลย แล้วเราก็หยอดลงไปในส่วนของใบดอกแก้วนะคะ สีเขียวของเขาก็จะตัดกับตัวดอกแบบเด่นชัดเลยค่ะ ให้สีที่สวยมากเลย
เสร็จแล้วทีนี้ก็รอให้เขาเซ็ตตัวนะคะ และนี่ก็คือตัวกล่องที่เราเตรียมไว้นะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูการแกะและการจัดวางในคลิปต่อไปกันนะคะ